สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนเข้าแล้ว นักเขียนชื่อดังนิ้วกลม โพสต์เจ็บจี๊ดถึงรัฐบาลประยุทธ์ ไม่ไหวก็ลาออกไปซะ ถามแรงประยุทธ์ ได้ยินเสียงร้องไห้ของประชาชนไหม หรือเสียงหัวเราะคนรอบตัวกลบไปหมดแล้ว โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณสราวุธเฮงสวัสดิ์นักเขียนชื่อดังเจ้าของนามปากกานิ้วกลม ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อสถานการณ์ การระบาดของโควิด สิบเก้า หลังมีมาตรการล่าสุดที่ออกมา เมื่อช่วงดึกของวันนี้ ว่าด้วยข้อกำหนดมาตรการควบคุมการระบาด โดยสั่งปิดแคมป์คนงาน รวมถึงร้านอาหาร ห้างปิดเร็วกว่าปกติ ซึ่งมีลักษณะไม่ต่างกับมาตรการล็อกดาวน์ แม้รัฐบาลจะย้ำว่าไม่ใช่การล็อกดาวน์ก็ตาม ท่ามกลางความพยายามของรัฐบาล ที่จะดำเนินการเปิดประเทศแต่ยังไม่สามารถตรวจหาเชื้อได้อย่างครอบคลุม รวมถึงการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนที่สัดส่วนยังต่ำมาก ด้วยวัคซีนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในการป้องกันสายพันธุ์เดลต้า แต่ไทยยังคงนำเข้ามาด้วยราคาต่อโดสที่แพงกว่าประเทศอื่น และแพงกว่าวัคซีนยี่ห้ออื่นว่า ได้ยินเสียงร้องไห้ของประชาชนบ้างไหม หลับไปแล้วตื่นมาตอนตีสองเห็นข่าวล็อกดาวน์ ท่ามกลางเสียงร้องระงมของผู้คนทำกิจการค้าขาย เห็นแล้วก็เห็นใจ เพื่อนพี่น้องและสงสารตัวเอง ท่ามกลางความไม่แน่นอนของโรคระบาด สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างเลวร้ายลงไปอีกก็คือ ความไม่แน่นอนที่เกิดจากการบริหารจัดการของรัฐบาล ที่ทำอะไรเหมือนไม่เห็นหัวประชาชน หนึ่ง ไม่จริงใจ เปิดเผยปัญหาและบอกข้อมูลที่จำเป็น ทำให้ทุกคนทุกธุรกิจไม่รู้จะวางแผนรับมืออย่างไง สอง ไม่เคยมีการบอกแผนการล่วงหน้า แต่ใช้วิธีประกาศฉุกละหุก เช่นเที่ยงคืน ทั้งที่เมื่อวานยังชูสองนิ้ว วิกตอรี่อยู่เลย สาม ตัดสินใจในเรื่องที่มีผลต่อคนจำนวนมหาศาลแต่ไม่มีมาตรการเยียวยา ช่วยเหลืออย่างทั่วถึงในรูปแบบต่างๆ พวกท่านกำลังทำงานที่รับผิดชอบกับความเป็นความตายของประชาชน ทั้งตายจากโรคระบาด และตายจากตกงาน ธุรกิจพัง รวมทั้งตายจากหมดแรงสู้ ท้อใจ ใจสลาย อยากรู้ว่าท่านท่านได้ยินเสียงร้องไห้ของประชาชนบ้างไหม หรือเสียงหัวเราะของคนรอบตัวกลบไปหมดแล้ว งงจริงๆว่าหัวเราะปล่อยมุกกันแบบนั้นได้ยังไง แล้วถัดมาอีกวันก็มาประกาศล็อกดาวน์ตอนเที่ยงคืน โดยจะมีผลในอีกสองวันถัดไป เห็นรอยยิ้มการปล่อยมุกเสียงหัวเราะคึกครื้นของท่านแล้ว อดสงสัยไม่ได้จริงๆว่าท่านรับรู้ความเจ็บช้ำของประชาชนบ้างไหม โรคระบาดอาจไม่กระทบรายได้และความเป็นอยู่ของพวกท่าน เพราะไม่เคยมีไอเดียที่แสดงถึงการร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชนแต่อย่างใด ท่านเหมือนอยู่คนละโลกกับประชาชนจริงๆครับ เขาจะตายกันหมดแล้ว ท่านได้ยินบ้างเถอะครับ ได้พูดคุยกับเพื่อนที่ทำธุรกิจที่ปรับตัวแล้วปรับตัวอีก เปลี่ยนมาสามธุรกิจตั้งแต่โควิดเกิดขึ้น แต่จากการไม่มีภาพระยะยาวจากภาครัฐและเปลี่ยนแปลงไปมา ทำให้เขาท้อใจและหมดแรง ผู้คนในองค์กรก็หมดใจ เขาจะซึมเศร้ากันหมดแล้ว ท่านได้ยินบ้างเถอะ ทำอะไร คิดถึงความทุกข์ ความเหนื่อย ความลำบาก และความเป็นความตายของประชาชนบ้าง เข้าใจทุกครั้งที่มีคนบอกว่าประเทศอื่นก็มีปัญหาเข้าใจครับ ว่าปัญหานี้มันไม่ง่าย แต่สิ่งที่เข้าใจไม่ได้คือความไม่รู้สึกรู้สากับความเดือดร้อนของประชาชน เสียงหัวเราะ ใบหน้าระรื่น มุกไม่ขำ คำพูดล้อเล่นนะจ๊ะ เหล่านั้นไม่ได้ช่วยใครเครียดแต่อย่างใด ตราบที่วันหนึ่งประกาศอย่าง พอเที่ยงคืนอีกวันก็ประกาศอีกอย่าง สิ่งเหล่านี้ล้วนสะท้อนว่าท่านคิดถึงประชาชนน้อยเหลือเกิน เห็นผู้คนช่วยเหลือกัน ธุรกิจก็ support กัน คนตัวเล็กตัวน้อย ดิ้นรนทุกวิถีทาง พยายามปรับตัว ขูดเค้นสมองมาแก้วิกฤตในมุมส่วนตัว แล้วหันมาเจอการทำงานของฝั่งรัฐบาล แบบนี้แล้วท้อใจจริงๆ ประชาชนเต็มที่แล้ว ท่านทำอะไรที่ดีกว่านี้เพื่อประชาชนบ้างหรือยัง ถ้าทำไม่ได้ ลาออกเถอะครับ ออกไปเถอะครับ ชีวิตประชาชนไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ถ้าเราได้เห็นความจริงใจ ความพยายามในการหาวัคซีนที่หลากหลายตั้งแต่ต้น การคิดถึงประชาชนก่อนผลประโยชน์ของตัวเอง หรือคนได้เปรียบทั้งหลาย ความโปร่งใสในการแก้ปัญหา ความตรงไปตรงมาในการแจ้งข้อมูลข่าวสารรวมถึงศักยภาพ และฝีมือในการรับมือรวมถึงสื่อสารต่อให้สถานการณ์เลวร้ายก็จะสู้ไปด้วยกัน แต่ที่ผ่านมาทั้งหมดมันไม่ใช่เลย ท่านควรได้ยินเสียงความทุกข์จากประชาชนให้ชัดๆ สองรูหูของพวกท่านบ้าง ซึ่งมาถึงวันนี้เราได้ยินเสียงที่ดังขึ้นเรื่อยๆ แทรกจากเสียงอดครวญจากความเจ็บปวดท้อใจ นั่นคือเสียงที่บอกว่าไม่ไหวก็ออกไปเถอะครับ ถ้าพวกท่านไม่เต็มที่ก็ควรจะออกไป ถ้าเต็มที่แล้วได้แค่นี้ก็ควรออกไปเช่นกัน ไม่ใช่จะไม่เห็นใจ แต่ท่านไม่เห็นใจประชาชนก่อน ไม่เคยแสดงให้เห็นว่าร่วมทุกข์ ร่วมสุขกัน หรือคิดถึงประชาชนเป็นหลัก เสียงหัวเราะท่ามกลางทุกข์ร้อนของประชาชน เป็นเครื่องยืนยันสิ่งนี้ การประกาศตอนเที่ยงคืนยิ่งตอกย้ำ ประชาชนทำเต็มที่แล้ว เราต้องการผู้นำที่มีหัวจิตหัวใจ มากกว่านี้ มีศักยภาพกว่านี้ ไม่งั้นเราจะตายกันหมดจริงๆ ไม่เฉพาะจากโรคระบาด แต่จากความท้อใจ สิ้นหวังหมดแรงที่จะต้องเผชิญความไม่แน่นอน ซ่อนความไม่แน่นอน ที่เกิดจากการบริหารจัดการที่ไร้ประสิทธิภาพ ได้ยินเสียงร้องไห้ของประชาชนบ้างไหมครับ หรือเสียงหัวเราะของคนรอบตัวของท่าน มันดัง กลบไปหมดแล้ว แฮชแท็ก ลาออก ไปเถอะครับ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เราโคตรดีใจเลยที่ตื่นมาแล้วเจอโพสต์นี้ เมื่อคืนเรานอนตีสองครึ่ง เพราะกำลังจะนอนแล้วดันเจอประกาศนี้นอนไม่หลับเลยจริงๆ ขอบคุณที่คุณกล้าที่จะแสดงจุดยืนนี้ออกมาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเราได้ทำสิ่งที่ชีวิตนี้ควรทำแล้ว ชอบค่ะ ขอบคุณคุณนิ้วกลม เสียงสะท้อนจากใจประชาชนดังมากแล้วแต่ดูเหมือนว่าผู้นำท่านยังอยากใช้เวลาพิสูจน์ศักยภาพที่มีให้ประชาชนได้เห็น และสิ่งนั้นมันกำลังกลืนกินวิถีความเป็นอยู่ของประชาชน ไปจนกว่าจะต้องเจ็บ ต้องตายกันมากพอ พอสำหรับที่ประเทศเราจะกลับฟื้นคืนขึ้นมาได้ยากเหลือเกิน คงต้องรอวันถึงจุดต่ำที่สุดอย่างนั้นสินะ ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้เราต้องสู้ทั้งกายและใจกันต่อไป อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เราไม่เคยหวังอะไรจากรัฐบาล เพราะเขาไม่มีให้เรา หวังต่อไปแล้ว ขอบคุณคุณนิ้วกลมค่ะ ที่เขียนแทนความรู้สึกทุกอย่าง และเสียงดังมากพอที่จะมีใครอ่านและฟังบ้าง นั่นสินะ เพราะแต่ละคนไม่ได้เดือดร้อนมีเงินเดือนกินมีบ้านฟรีให้อยู่ มีคนจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้ ไม่เดือดร้อนและประชาชนตาดำๆ ไม่มีแม้ข้าวจะกินแล้ว ทำไงล่ะ วัคซีนก็ยังไม่ได้ฉีดเลยสักเข็ม เอาชีวิตประชาชนเป็นของเล่นที่จะได้ผลประโยชน์เหนื่อยมากๆนะ ทำไม่ได้ก็ออกไปเถอะค่ะ อับอายจริงๆ ไปจับไปปรับประชาชนกับคำที่ว่าไม่สนโควิดมันสี่รอบแล้ว ถ้ารัฐหาวัคซีนให้เขาได้ เขาจะเป็นแบบนี้ไหม คนผิดควรเป็นใครกันแน่ หน้าด้านหน้าทนสมองหนาปัญญาควายไล่ยังไงก็ไม่ออก แก้ไขอะไรก็ไม่ได้ มีคนตายทุกวัน โควิดก็ระบาดหนักขึ้นทุกวัน แต่ไม่เห็นทำอะไรได้เลยสักอย่าง หนังหนาหน้าด้านทำยังไงมันก็ไม่ออกหรอกค่ะ ผลประโยชน์ขนาดนี้ สิ่งที่แย่กว่าก็คือยังมีคนสนับสนุนพวกเขาอยู่อีก คือคนเหล่านี้มองไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นหรืออย่างไร หรืออคติที่มีกับฝั่งตรงข้าม มันไม่สามารถที่จะทำให้มองเห็นภาพที่เกิดขึ้นในตอนนี้ได้ หรือเพราะเศษเงินที่เขาแจกให้มันบังตา การเยียวยาก็ลักหลั่นมากไม่ครอบคลุมแล้วอ้างกฎหมายว่าทำไม่ได้ ถ้ามีจิตสำนึกและจริงใจ อยากช่วยเหลือจริงก็ลดเงินเดือนนักการเมืองทหารตำรวจและข้าราชการลงครึ่งหนึ่งสิคะ ไม่เคยเห็นคนที่ได้ชื่อว่าผู้นำของประเทศออกมาแสดงศักยภาพหรืออะไร ก็ตามที่เป็นประโยชน์กับประชาชน มันเป็นเรื่องที่น่าหดหู่ใจมากในสภาวะเช่นนี้ อยากรู้ว่าพวกเขาตาบอดหูหนวกหรือเขาไม่ได้อยู่ในประเทศเดียวกับเรา ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ